สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวสั้นๆนะครับ ตัวสเปรย์โฟมทำความสะอาดนะครับ หน้าจอ LCD TFT LED แล้วก็ Plasma นะครับ ยี่ห้อ Perfect นะครับ Perfect Cleaner นะ เป็นของเบลเยียมนะ นำเข้าโดยบริษัท Perfect Aerosol เนี่ย ประเทศไทยนะ ปกติผมจะใช้แต่ตัวCC นะครับ CC Cleaner ตัว ที่เขาไว้เช็ดหน้าจอตัวมือถือตัวจอคอมแต่นี่อยากลองดูพอดีไปเจอใน Lazada Shopee มาจำไม่ได้แม่นนะว่าสั่งมาจาก Lazada หรือ Shopee นะ ขนาด 200 มิลลิลิตรนะ กระป๋องก็ประมาณรวมๆค่าส่งก็ 200 กว่าบาท นะครับ เนื้อโฟมตัว เขาจะเป็นเนื้อโฟมนะครับ เนื้อโฟมเขาจะละเอียดละเอียดนะ สามารถ เนี่ยเช็ดหน้าจอมือถือหน้าแท็บเล็ตจอคอมนะ กล้องถ่ายรูปเลนส์กล้องนะ เครื่องเล่นเกมพกพากระจกเงาลดฝุ่นเกาะทำให้เกิดความเงางามนะ เนื้อโฟมละเอียดนะ ไม่เป็นหยดน้ำนะ ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แล้ว ก็ไม่ทำลายสารเคลือบจอนะครับ เขาเคลมว่าอย่างนั้นนะครับ ไม่ทำลายสารเคลือบจอ อย่างกรณีเราอาจจะเอาแอลกอฮอล์บางท่านไม่ทราบนะ เมื่อก่อนผมก็ไม่ทราบนะ เอาแอลกอฮอล์ไปเช็ดหน้าจอมือถือนะ เพิ่งมารู้ไม่นานนี้เหมือนกันนะว่าเขาอาจจะไปทำลายนะครับ ทำลายสาร ที่เคลือบหน้าจอไว้นะ ไม่ว่าจะมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์เขาจะมีสารที่เคลือบหน้าจออยู่นะครับ นี่ปกติผมจะใช้ในตัวนี้ เอาไม่ใช่ CC CRC นะ CRC อันนี้ผมก็คิดมาตลอดนะว่า CRC นี่เป็นของอเมริกานะ จริงๆไม่ใช่นะ พอพลิก ไม่รู้เป็นของที่ไหนแน่นะ แต่ Made in Belgium เหมือนกันนะครับ สรุปทั้งสองยี่ห้อเนี่ยเบลเยียมทั้งนั้นนะ แปลว่าเขาต้องประเทศนี้ต้องมีอะไรดีสักอย่างนะ ถึงได้ทำสเปรย์นะ ทำความสะอาดพวกหน้าจอคอม หน้าจอมือถืออะไรนะ อันนี้ของเบลเยียม เมื่อก่อนผมคิดว่าเป็นของอเมริกานะ Made in Belgium นะ อันนี้นะครับ Made in Belgium กันนะ อันนี้ก็ดี ผมใช้อยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะ ผมไม่ได้ค่าโฆษณาจากเขานะ บอกไว้ก่อนนะ ผมทดสอบใช้แล้วนะ ว่าโอเคก็ใช้ดีนะครับ ใช้ดีเหมือนกันนะครับ สำหรับตัว Perfect เนี่ย ถ้าใครสนใจก็ลองหาดูใน Shopee ใน Lazada ได้นะครับ พิมพ์ว่า ตัว โฟมทำความสะอาดหน้าจอมือถือหน้าจอคอมพิวเตอร์นะยี่ห้อ Perfect ก็จะเจอเองนะ เนื้อโฟมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คุณซื้อมาใหม่ๆนะ คุณต้องเขย่ากระป๋องหน่อยนะ ถ้าไม่เขย่ากระป๋องนะ มันจะ มันจะกลายเป็นน้ำออกมาคุณต้องเขย่า ให้สักพักหนึ่งนะคราวนี้เหมือนกับไอ้ข้างในเขาจะได้ ผสมกันเนี่ยเดี๋ยวเขาจะออกมาเป็นเนื้อโฟมเองนะครับตอนผมซื้อมาตอนแรกผมกดนะเป็นน้ำนะจริงๆต้องเขย่าก่อนนะครับพวกไอ้ กระป๋องสเปรย์อะไรเนี่ยทั่วๆไปเขาต้องเขย่านะครับ อันนี้ด้วยก็ด้วยเช่นกันนะซื้อมาใหม่ๆคุณเขย่าก่อนนะใช้นะ คราวนี้มันก็จะเป็นเนื้อโฟมออกมานะครับข้อดีของเขาเลยคือไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะใช้ได้อย่างสบายใจ นะครับผมลองใช้ดูแล้วก็โอเคใช้ได้นะครับผมใช้เพิ่งวันนี้เนี่ยก่อนทำคลิปของผมก็เอามาเช็ดตัวหน้าจอคอมพิวเตอร์นะแล้วก็เหลือจาก เช็ดหน้าจอคอมพิวเตอร์ผมก็ไปปาด ตัวมือถือต่อนะครับ วิธีการเช็ดจริงๆอ่ะไม่ว่าจะจอคอมหรือว่าจอมือถือนะครับให้เช็ดไปในทางเดียวกันนะครับซ้ายไปขวาขวามาซ้ายนะครับหรือบนลงล่างนะครับเอาให้มันสักทางนะ อย่าถูไปถูมาไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนคราบหลงเหลืออยู่นะเอาเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเนี่ยคุณดูนะยี่ห้อ Perfect นะยังไงก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ ครับเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ